โย่เด็กใหม่ผม dek_nuad ในวันนี้เนี่ยผมอยากจะแชร์ข้อมูลเกมOnce Human นะครับ เพราะว่าเกมนี้มันมี รายละเอียดเล็กๆน้อยๆกระจุกกระจิกค่อนข้างที่จะมันก็ไม่น้อยอ่ะจริงๆมันแม่งโคตรเยอะเลยไอสัตว์เยอะชิบหายจนกูต้องแบ่ง part เนี่ยในคลิปนี้ผมก็จะมาแชร์ข้อมูลให้สำหรับคนเล่นใหม่นะครับในการเล่นเกม oncehuman ซึ่ง ข้อมูลพวกนี้มาจากประสบการณ์ของผมส่วนใหญ่เนาะบางอย่างอาจจะถูกบ้างไม่ถูกบ้างแต่อยากให้เข้าใจว่าสิ่งพวกนี้มันค่อนข้างสำคัญเนาะและบางอย่างที่ผมไม่ได้พูดไปในคลิปนี้นะคุณผู้ชมสำหรับ คนที่แบบเป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยอาจจะเข้ามาแล้วก็มองว่าเรื่องมันก็รู้อยู่แล้วหรือไม่ก็แบบทำไมไม่มีเรื่องนี้อยู่ในนี้วะ คือบางเรื่องอ่ะผมต้องแยกไปทำ part ถัดไปนะครับแล้วก็บางเรื่องผมอาจจะมองไม่เห็นจริงๆอาจจะแบบคิดไม่ถึงอ่ะว่ามันมีอะไรแบบนี้ด้วยเนาะถ้าคุณผู้ชมอ่ะรู้สึกว่าอยากจะเพิ่มเติมอะไรอยากจะเสนออะไรเป็นข้อมูลให้กับคนเล่นใหม่อีกอ่ะบอกผมได้นะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำ part ต่อๆไปออกมาด้วยเพราะว่าข้อมูลมันเยอะจริงแค่มันส่วนของคนเล่นใหม่มันก็เยอะแหละแล้วแม่งยังจะมีส่วนของคนเล่นเก่าอีกทีหนึ่งด้วยเว้ยที่เป็นเรื่องของเทคนิคหรือ สิ่งที่ควรโฟกัสอ่ะคุณผู้ชม เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกก่อนเลยแล้วกันเนาะมาข้อที่1นะครับคุณเล่นเกมนี้ครั้งแรกคุณอย่าไปเข้าเซิร์ฟเวอร์ Way of Winter นะครับเพราะว่าWay of Winter เนี่ย มันเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เหมาะกับคนที่เล่นมาแล้วสัก1ซีซั่นนะครับผมเล่นมาแล้ว1เซิร์ฟเวอร์เนาะมีของมีอะไรพร้อมเข้าไปเล่นมันจะเล่นค่อนข้างง่ายเนาะ จริงๆมันก็ไม่ง่ายอ่ะมันก็ยังส้นตีนอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ คุณน่ะไม่สามารถที่จะทำบิวได้สำเร็จได้ในการเล่น Way of Winter ครับของรางวัลมันห่วยแตกค่อนข้างห่วยเลยนะในมุมมองของผมอะ ใครที่เป็นสายแบบcharacter building เนี่ยแบบเป็นแบบสาย RPG จ๋าเนี่ยผมแนะนำเลยว่าข้ามไปเลยครับถ้าคุณอยากสร้างบ้านไปมาดิบุตถ้าคุณอยากจะสร้าง character build ตัวละครไปมาดิบุต hard ครับผมของรางวัลมันแบบ ตุ้มซ่ากว่าเยอะแต่ถ้าคุณยังดึงดันหรือคุณพลาดที่เลือกเซิร์ฟเวอร์ Way of Winter ไปแล้วนะครับคุณผู้ชม มันจะนำมาสู่ข้อถัดไปนะครับนั่นก็คืออย่าสร้างบ้านทับจุดเกิดบอสนะครับไม่เช่นนั้นคุณจะเห็นภาพแบบนี้ครับผมมันตกใส่บ้านแล้ว ตูม โอ้ยเฮ้ย โอเคนะครับ และเมื่อภัยพิบัติได้จบลงบ้านของคุณก็อาจจะเหลือแค่ <laughs> ตอนเดียวอย่างนี้นะครับซึ่งนี่ก็คือจุดที่บอสจะเกิดนะครับทาง Official เป็นคนปล่อยเองเนาะ ซึ่งในเดือนธันวาเนี่ยเขาจะปรับแล้วว่าของที่อยู่ในกล่องในบ้านนะถ้าโดนบอสทำลายมันจะเข้าตัวละครเนาะมันจะไม่ตกพื้นนะมีคนอื่นมาซุยอีกต่อไปแล้วเนาะก็หวังว่าเขาจะปรับเร็วๆนี้ซึ่งเหตุการณ์อะไรแบบนี้ไม่มีใครอยากให้มันเกิดนะครับแต่ว่าไอ้พวกส้นตีนที่แม่งไล่หลุดของตามพื้นเนี่ยพวกมึงเหี้ยมากเลยนะไอ้สัตว์ถ้าเป็นไปได้มึงช่วยเอาของไปคืนเขาด้วยไอ้เหี้ยแม่ไอ้เหี้ยเขาเล่นมาตั้งนาน แต่ผมเห็นนะคนไทยน่ารักกันมากเลยจริงๆในเซิร์ฟที่ผมเล่นอ่ะคือแบบว่าพอมีคนโดนแบบโดนบอสลงบ้านเงี้ยเขาไปช่วยกันดีมากเลยนะแบบไปช่วยแบบสร้างบ้านใหม่ไปช่วยแบบ donate ของอะไรให้แบบดีมากครับน่ารักมากหวังว่าคนไทยเราจะเป็นอย่างนี้กันทุกคนเนาะโอเคนอกเรื่องมานานแล้วเนาะคุณผู้ชมก็มาสู่ข้อถัดไปเลยแล้วกันเนาะคุณผู้ชมข้อที่3นะครับคุณผู้ชมควรจะอัพอาณาเขตบ้านให้เต็มทุกครั้งที่มันเปิดเฟส2เนาะจะได้ย้ายบ้านได้อย่างสบายใจไม่อย่างนั้นเนี่ย คุณอาจจะเจอปัญหาแบบนี้นะครับปัญหาที่ว่าก็คือ เวลาคุณย้ายไปเนี่ยมันเป็น location ที่ดีมากใช่ไหมครับแต่ในคำว่า location ที่ดีเนี่ยมันมาพร้อมกับ คู่แข่งที่เยอะครับผมเขาจะมาสร้างบ้านรอบบ้านคุณเว้ยทำให้อาณาเขตของคุณเนี่ยไม่สามารถขยายได้เพราะว่ามันชนกับอาณาเขตบ้านคนอื่นเนาะมันเลยเป็นปัญหาเว้ยมันทำให้คุณมาจองที่ได้ก่อนแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะอยู่ที่นั่นอย่างมีความสุขและบ้านใหญ่โตโออาได้มันจะถูก freeze ไปที่300ชิ้นนะมันจะทำบ้านใหญ่ไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณควรจะอัพมันก่อนเนาะแล้วถ้าจะอัพเนี่ยคุณก็แค่เข้าไปใน Memetic นะครับผมแล้วก็ไปเรียน Territory Expansion เนาะพอเรียนเสร็จมาปุ๊บคุณก็มาคุยกับไอตัวเสา terminal ของเราอะครับเนี่ยไอตัวเครื่องเนี้ยนะแล้วกดตัว H นะครับมันจะอัปเกรดแต่ถ้าเป็นเซิร์ฟ Waywinter อะมันจะอัพเต็มอยู่แล้วโอเคนะโอเคไปข้อถัดไปก็คือพยายามหา พวกโปเกมอนหรือ Division นะครับมาเติมให้เต็มทุกตู้เนาะเพราะว่าสิ่งนี้คือระบบ Auto Generate Resource ของเรานะครับมันช่วยในการประหยัดเวลาในการฟาร์มของได้ค่อนข้างเยอะมากๆเนาะในวันแรกอาจจะดูไม่เท่าไหร่ครับแต่ทันทีที่ไปวันที่2วันที่3เนี่ยของมันจะแบบทวีคูณแบบค่อนข้างเยอะคุณสามารถปล่อยแล้วมาเก็บแบบ2วันครั้งก็ได้ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีวิธีหาที่แตกต่างกันไปเนาะแต่ว่า ในข้อนี้ผมจะพูดถึงโปเกมอนที่เราสามารถสุ่มฟรีได้รายวันเนาะการสุ่มฟรีรายวันเนี่ยคุณผู้ชมจำเป็นที่จะต้องไป ที่เมืองแคมป์ของ NPC อะครับเมืองที่มันเป็นรูปเหมือนรูปแคมป์ไฟนะมันจะมีสุ่มโปเกมอนฟรีทุกวันทุกเมืองเลย5เมืองมันจะมี5เมืองในมาดิบูธแต่เววินเทอร์ไม่มีให้สุ่มนะเววินเทอร์มันจะไปอยู่เมืองข้างนอกเมืองแต่ที่ของมาดิบูธเนี่ยจะอยู่ในเมือง NPC ว่าไปสุ่มได้เลยซึ่งโปเกมอนในเนี้ยอาจจะไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนั้นเนาะตัวที่สุ่มได้ในเนี้ยแต่ว่าบางตัวก็ถือว่าสุดๆเลยแบบแม่งเก่งมากคืออย่างเช่นแมววิเชียรมาศเนาะแมววิเชียรมาศนี่เทพจริงก็แนะนำว่าคุณผู้ชมควรจะไปสุ่มทุกวันเนาะเพราะว่ามันจะ reset ทุกครั้งตอนประมาณ 6-7 โมงเช้าผมไม่แน่ใจนะมันรีพร้อมกันทุกคนเด้อไม่ต้องไปนั่งรอจับเวลานะว่ามันรีกี่ชั่วโมงครั้งอ่ะมันรีพร้อมกันทั้งเซิร์ฟและข้อถัดไปก็คือวิธีดู spoil นะครับว่าของสมบัติเนี่ยในแต่ละเมืองมันซ่อนอยู่ตรงไหนเนาะวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือคุณผู้ชมวิ่งตรงมาที่Rift Anchor นะครับผมเนี่ยไอเสาเนี่ยเสาที่เปิดไว้เพื่อไปตีบอสเนาะมันจะมีโน้ตของคนเล่นที่เล่นมาก่อนนะครับเขาจะทิ้งบอกไว้ว่าของซ่อนอยู่ที่ไหนสำหรับคนที่แบบว่าคนไม่เก่งหรือขี้เกียจค้นนะครับมันใช้เวลาเนาะก็สามารถอ่าน spoil ได้จากตรงนี้ได้เลยนะถ้ามีนะแต่บางเซิร์ฟเวอร์ก็ไม่มีอย่างเววินเทอร์เนี่ยคนเขาไม่ค่อยรู้กันเนาะเขาก็เลยไม่ได้ทิ้งข้อความไว้เราก็พออ่านแล้วเราก็ดูครับว่า landmark ถ้าคุณไม่เก่งภาษาอังกฤษเราก็แค่ดูว่า landmark ที่เขาพูดถึงมันคือที่ไหนก็พอแล้วเราก็วิ่งไปหาเอาอย่างอันที่ผมเห็นเมื่อกี้เอาผมก็จะบอกว่าอยู่บน บ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จเนาะผมก็ขึ้นมาแต่แบบบ้านสร้างไม่เสร็จมันมี3หลังไงก็ขึ้นมานัวๆหาเอาเดี๋ยวก็เจอครับผมมันประหยัดเวลาได้ค่อนข้างเยอะอันนี้ครับเจอหนึ่งละอะไรแบบนี้ครับมันช่วย save เวลาได้เยอะเนาะแต่ถ้าอ๋อใช่และ มันจะได้ พวก mod ฟ้าด้วยนะ mod ฟ้านี่สำคัญมากแต่ผมขอติดไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะเอามาพูดในข้อถัดไปเนาะซึ่ง ในการเล่นเนี่ยคุณผู้ชมควรจะสำรวจเก็บให้ครบทุกเมืองนะครับโดยเฉพาะกล่องแดงเนาะกล่องแดงกล่องเหลืองเนี่ยเก็บให้ครบนะที่ไม่ใช่ storage นะ storage เก็บไม่เก็บก็ได้แต่ weapon กับ gear crate เนี่ย แล้วก็ mystic crate คุณควรจะเก็บทุกครั้งเนาะเก็บให้หมดเลยเก็บให้เนียบเลยแบบเอาสะอาดกริบสะอาดกริบไปเลย เพราะว่า weapon crate กับ gear case เนี่ยมันจะได้ของไว้อัปเกรด mod ในอนาคตเนาะแล้วก็ได้ mod ฟ้ามาใช้ส่วนกล่องแดงเราจะได้สูตรทำเสื้อหรืออาวุธเนาะซึ่งมันจะช่วยให้เราเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยครับผมในช่วงต้นเกมนะและข้อถัดไปนะครับถึงคุณจะสำรวจไป เมืองนั้นๆไปแล้วเนาะแต่ใช่ว่าเราจะหมดธุระกับเมืองนั้นๆเนาะมันมีบางเมืองนะครับที่สามารถที่จะคุ้ยขยะได้เยอะเป็นพิเศษเยอะกว่าเมืองอื่นๆเนาะและความสำคัญในการค้นขยะพวกนี้นอกจากจะทำให้เรามีทรัพยากรในการอัปเกรดในการทำบ้านในการซ่อมของอะไรแล้วอ่ะมันยังมีสิ่งที่พิเศษมากๆอยู่ครับมันคือสูตรทำเฟอร์นิเจอร์แบบไม่มีจำกัดนะครับผมซึ่งสูตร craft เฟอร์นิเจอร์พวกนี้ผมพูดเลยนะมันเปรียบเสมือนกับทองคำในโลกความเป็นจริงนะครับผมคือไม่ว่าเราจะเล่นจนจบซีซั่นไปแล้วหรืออะไรไปแล้วอ่ะคือของพวกนี้มันจะยังมีคุณค่าในตัวของมันอยู่ตลอดนะครับผมและคุณค่าของมันถูกแปรเปลี่ยนไปตาม phase ยิ่ง phase เยอะราคามันยิ่งแพงเนาะตามค่าเงินที่แบบกองอยู่ในระบบณเวลานั้นนะซึ่งเฟอร์นิเจอร์บางอย่างเนี่ยมันเลอค่ามากๆครับและสิ่งที่เลอค่าที่สุดณปัจจุบันนะครับคุณผู้ชมอาจจะไม่เชื่อแต่มันคือส้วมคุณฟังไม่ผิดมันคือส้วมครับผมส้วมแบบ modern มันคือสิ่งที่หายากขี้เหี้ยถ้าจะเปรียบว่ามันหายากเหมือนกับอะไรมันเหมือนกับการที่คุณไปกินร้านอาหารตามสั่งอะครับแล้วคุณบังเอิญปวดท้องหนักขึ้นมาครับคุณต้องการปล่อยแต่เดี๋ยวนั้นและคุณก็ขอเจ้าของร้านใช้ห้องน้ำครับคุณพุ่งเข้าไปด้วยความหวังว่าคุณจะได้ปลดปล่อยมันอย่างมีความสุขแต่ทันใดนั้นคุณเปิดประตูเข้าไปแล้วคุณเจอคอห่านเย็ดแม่เชี่ยยุคนี้เขายังเป็นคอห่านอยู่เหรอวะไอสัตว์นั่นการนั่งขี้แบบนั้นมันทรมานเหี้ยๆเลยนะครับซึ่งผมก็คงไม่อยากให้ตัวละครที่ผมสร้างมาสาวสวยสุดฮอตคนนี้ต้องมานั่งเจ็บปวดทรมานกับการ ใช้ห้องน้ำ ผมคิดว่านั่นเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีและผมไม่คิดว่าผมอยากจะส่งต่อมันให้กับใครเนาะ คุณคงไม่ชอบหรอกแม่งยังไม่ต้องพูดถึงกับการล้างก้นนะครับ คอห่านแบบนั้น โอ้โห คือแบบบางครั้งอ่ะคุณแบบ ลาดมันเข้าไปกลางหว่างขาใช่ไหมครับแต่ว่า มวลน้ำที่คุณตักขึ้นมาแม่งมันเยอะมันรุนแรงเกินไปครับมันลาดไปปั๊บแล้วมันก็ลงไปปึ๊บแล้วขี้มันกระเด็นออกมาเงี้ย เหี้ยใครมันจะไปชอบวะของแบบนั้นไหนแม่งเหี้ยจัดๆเหี้ยแม่งพูดแล้วเห็นภาพเลยกูพื้นหลังฟ้าแท้ๆแต่หายากชิบหาย บางคนเนี่ยยอมเสียตังค์ มหาศาลเพื่อที่จะได้ครอบครองส้วมนะครับ ไม่ใช่ Skibidi Bop นะครับ ไม่เกี่ยวกันนะ แต่นั่นแหละครับมันคือสิ่งที่ ผมอยากจะให้คุณผู้ชมตามหามันเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเกมเนี้ย สิ่งที่จะบ่งบอกว่าคุณแม่งเจ๋งบางครั้งไม่ได้อยู่ที่ damage ที่คุณทำแต่คือบ้านอันโอบอาที่คุณมีต่างหากครับผม นั่นแหละครับ ผมเลยอยากจะแนะนำว่าคุณควรจะค้น ขยะในเมืองทุกครั้งเนาะที่ มีโอกาสและขยะในเมืองเนี่ยครับมันรีทุกๆ4ชั่วโมงนะแต่ว่าไม่ได้รีจากจังหวะที่คุณเก็บไปนะมันรีแบบมันรีพร้อมกันทั้งเซิร์ฟเวอร์ครับผม4ชั่วโมงครั้งหนึ่งและเมื่อเราเก็บขยะมาแล้วก็นำสู่ข้อถัดไปครับย่อยทุกอย่างที่ระบบกรองให้นะครับไม่ต้องเก็บนะไม่ต้องเสียดายนะบางอย่างคือผมเข้าใจเว้ยเล่นแรกๆอ่ะเราไม่รู้ว่าเราต้องเก็บอะไรไงแม่งเก็บทุกอย่างเลยไอ้เหี้ยคือเราอ่ะย่อยทุกอย่างที่ระบบมันฟิลเตอร์มาให้อ่ะดีแล้วครับส่วนเรื่อง mod นะครับ mod แนะนำว่าคุณย่อยทุกสีที่ไม่ใช่สีฟ้านะครับย่อยได้หมดยกเว้นสีฟ้าสีฟ้าเก็บไว้นะมีประโยชน์แล้วก็สำคัญมากใน late game นะแล้วก็เรื่องถัดไปครับผมก็คือ controller นะคุณ controller มันก็คือกุญแจเปรียบเสมือนแบบ loot box ที่จำเป็นต้องมีกุญแจเนาะ แจ controller เนี่ยมันในหนึ่งการเล่นเนี่ยมันเราจะได้ประมาณ200กว่าถึง300นะครับ ถ้าคุณเก็บจากทุกช่องทางอ่ะโดยไม่พลาดเลยเนี่ยคุณจะมีประมาณนั้นนะแต่ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนขยันขนาดนั้นไม่ได้ขยันเบอร์นั้นเก็บทุก content เบอร์นั้นเนี่ยมันอาจจะตกอยู่แค่ประมาณ150อันเนาะมันอาจจะแบบไม่พอใช้ ซึ่งผมแนะนำว่าคุณไม่ควรเลยที่จะเอามาสแปมในช่วงเฟส1และเฟส2นะครับ มันได้ของไม่คุ้มจริงๆมันเกลือมากและถ้าเป็นเฟส3เฟส4อะครับมันจะการันตีเป็นสีทองแน่นอนคุณควรจะไปโถมใช้ตอนช่วงเวลานั้นคุณยอมกากไปก่อนครับเวลานี้แต่คุณจะพังงาดในวันข้างหน้าเนาะเนี่ยดูครับของรางวัลมันแบบส้นตีนมากเพราะฉะนั้นอย่าใช้ครับอย่าจ่ายว่าใน1ซีซั่นนะครับคุณผู้ชมควรจะใช้ controller ให้หมดไปเลยครับไม่ต้องเก็บไปเผื่อซีซั่นหน้านะมันเปลืองแต้มใช้ไปให้หมดเลยครับยังไงถ้าคุณเล่นจริงๆอ่ะมันมีเหลือใช้อยู่แล้วแต่ถ้าใช้ไม่ทันก็ย้ายผ่าน Eternal Land ได้เนาะของแบบเนี้ย ส่วนข้อถัดไปนะครับวิธีการหา controller เนาะก็ อย่างแรกเลยก็คือรายสัปดาห์นะครับบ้านเดินได้ตัวเนี้ยผมคงบอกจุดเกิดของมันไม่ได้นะเพราะว่ามันจะสุ่มทุกสัปดาห์นะคุณผู้ชมแต่ว่าคุณผู้ชมควรจะ ถามดูในช่องแชทนะครับว่าบ้านลอยได้ <laughs> ไม่ใช่บ้านลอยได้บ้านเดินได้เนี่ยอยู่ที่ไหน ในตอนนี้เนาะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคนที่อยู่ในช่องแชทกันน่ะส่วนใหญ่เขาก็เป็นคนที่ชอบแชร์ข้อมูลกันอยู่แล้วครับผมถามไปเขาก็ตอบให้ได้บางครั้งก็แชร์เป็น location มาให้เลยเนาะ ผมแนะนำว่าควรจะเก็บทุกครั้งที่มีโอกาสนะครับเพราะว่ารางวัลของรางวัลของบ้านเดินได้เนี่ยจัดว่าอ๋อสุดยอดแบบฟินอยู่อะ คือมันจะได้โปเกมอนดิสโก้บอลตัวหนึ่งเนาะ Stardust Sword แล้วก็ A10 200แล้วก็ controller 7 อัน ซึ่งเยอะมากต่อไปก็คือการสร้าง warband นะครับผมคือ ผมบอกอย่างนี้แล้วกันในเซิร์ฟ PVE อ่ะคือคุณผู้ชมไม่ต้องแคร์เว้ยว่าคุณจะต้องไป join guild join อะไรใครขนาดนั้นนะครับ Warband เนี่ยมันจะเป็นกิลด์สำหรับ PVP นะแต่ในโหมด PVE เนี่ยคือไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยครับคือเราแค่เอาไว้ขูด controller ฟรี3อันต่อสัปดาห์เนาะ คือคุณก็แค่เข้าเกมมาแล้วก็กดสร้าง warband ได้เลยครับกดตัว U นะแล้วก็สร้าง warband แล้วก็ donate ของเข้ากิลด์ไปแล้วก็ไปแลก controller นะมันไม่ได้มี benefit มากกว่านี้ละมันมีแค่นี้จริงๆ แล้วก็ต่อไปนะครับคือการ join world event ครับ world event บางครั้งจะมีคนแชร์เข้ามาในช่องแชทนะครับมันจะมีคำว่า go สีฟ้านะถ้ากดจึ๊กเข้าไปปุ๊บเราก็จะว้าไปที่ world event นั้นเลย โดย world event เนี่ยคุณผู้ชมแค่อยู่ในอาณาเขตของ world event คุณผู้ชมก็จะสามารถได้รับรางวัลได้เลยเนาะ ขอแค่แบบ world event มันจบปุ๊บคุณได้เลยคุณไม่ต้องยิงสักแอะด้วยซ้ำอ่ะ และผมบอกได้เลยว่าคุณไปยืนดูดเนี่ยยังดีกว่าการที่ไปทำให้ quest เขาพังนะอันนี้สำคัญมากนะ เพราะว่าคุณคงไม่อยากจะถูกด่าว่าเป็นพวกสัตว์ <laughs> สมองเซลล์เดียวใช่ไหมคงไม่มีใครชอบอ่ะ มันจะมีบาง world event นะครับที่การยิงมั่วเนี่ยจะเป็นปัญหากับของรางวัลที่จะได้รับเนาะ เนี่ยครับเนี่ยผมจอยมาผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมได้รางวัลแล้วซึ่งได้รางวัลเยอะมากอันนี้ผมขอบ่นหน่อยนะส่วนตัวไอ้เคียแม่งใครวะแม่งชอบเหลือเกินนะไอสัตว์แม่งแชร์มาตอนไอ้เคีย world event มันจบแล้วมึงจะแชร์มาทำควยอะไรตอนนี้วะไอสัตว์เคียเย็ดเด็กสลิมเปโดเนี่ยกูรู้นะมึงเป็นคนไทยไหนไอสัตว์ เคียในส่วนของ quest รองนะแต่ละ world event เนี่ยมันจะมี quest รองอยู่ครับผมแต่อันที่เป็นปัญหาที่สุดเลยคือของ Paradise Lost นะครับ Paradise Lost เนี่ยมันจะ require มันจะเรียกร้องให้เราฆ่าไอ้ตัวบินนี้ก่อนนะก่อนที่จะยิงไข่นะ ไอ้เคียไหนที่แบบเดินเข้ามายิงไข่อ่ะคือไอ้พวกนี้แม่งน่าด่ามากเลยคือถ้าคนที่ไม่รู้นะโอเคผมไม่ได้ว่าคุณนะเพราะว่าคนไม่รู้ยังไม่ผิดเนาะแต่ไอคนที่รู้เนี่ยมึงเป็นอะไรไอสัตว์มึงเป็นอะไรมากกับกูไหมไอเหี้ยคือมึงต่อยกับกูไหมไอสัตว์คือมันก็บอกอยู่ทนโทษเนี่ยไอ้เหี้ยมึงให้ยิงไอตัวบินก่อนแล้วก็ยิงไข่เหี้ยของรางวัลมันจะได้เต็มไอสัตว์แค่นี้แบบมึงเป็นสัตว์เซลล์เดียวไงไอ้เหี้ย เนี่ยครับถ้า quest มันเสร็จนะของรางวัลดูครับมันจะได้ประมาณนี้นะมันจะได้เยอะมากแต่ถ้ามันไม่เสร็จมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันต่างกัน3เท่าเลยนะ ซึ่ง เราจะมาพูดกันในส่วนถัดไปนะครับก็คือการแชร์ World Event และการดูว่าเราสามารถรับของรางวัล World Event ได้หรือเปล่ากด map ขึ้นมานะครับแล้วก็กดจิ้มไปที่รูปลูกกระตาสีแดงนะมันจะมีให้เรากดตรงรูปหมัดนะครับมันจะเป็นการแชร์เข้าช่องแชทอัตโนมัติเลยนะแล้วก็เราสามารถดูเวลาการรับของรางวัลได้เนาะ cooldown อ่ะซึ่งมันอยู่ที่1ชั่วโมงครับคือคุณผู้ชมอ่ะสามารถที่จะรับรางวัลจาก World Event ที่แตกต่างชื่อกันได้เลยมันจะไม่ติด cooldown เนาะแต่ถ้าชื่อเดียวกันเนี่ยจะติด cooldown ก่อน1ชั่วโมงเนี่ยแหละครับคือเหตุผลว่าทำไมควรจะทำ quest รองให้มันเสร็จไม่ใช่แบบเข้าไปยิงมั่วแล้วรางวัลก็แบบได้กากากันมาแล้วก็โดนด่าเข้าไป เราสามารถได้รับ controller จากการเคลียร์ World Event ได้ 3 ครั้งต่อวันนะครับผมพยายามจอยทุกครั้งที่มันโผล่มานั่นแหละแต่ก็ดูด้วยว่าเวลาของเราเนี่ยมัน timing เรามันถูกหรือเปล่าแบบเดี๋ยวจอยไปแล้วก็เสียเวลาฟรีเนาะต่อไปก็คือ quest รายสัปดาห์นะครับผมก็กด tab นะครับขึ้นมาแล้วก็กด Summon V นะแล้วก็ คุยกับมันเนี่ยใน View Commission นะครับผม quest เนี่ยจะมาทุกสัปดาห์เนาะเราจะเลือกได้5 quest จาก8 quest เว้ยทำให้หมดนะแล้วก็เราก็จะได้ของรางวัลเป็น XP controller ค่อนข้างเยอะนะครับเยอะมากๆเลยเอาจริงๆอ่ะพยายามทำด้วย ถัดไปก็จะเป็นquest tutorial ครับ quest journey เนาะก็อันนี้ก็จะทำหรือไม่ทำก็ได้ครับของรางวัลมันก็ได้ controller บ้างนิดหน่อยก็รวมๆก็น่าจะได้สัก20อันมั้งถ้าให้ผมเดานะก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากถัดไปเป็น skill พรสวรรค์นะครับผมก็ คุณผู้ชมกดมิมติกขึ้นมาเนาะแล้วก็กดตรงมุมบนซ้ายเนี่ยสีทองเนี่ยมันจะมี skill พรสวรรค์ขึ้นมาครับมันโดยมันจะปลดทุกๆ5เลเวลของคุณนะครับของตัวละครคุณเนี่ยโดยที่มันจะสุ่มมา4อย่างให้เลือก1ใน4อย่างมานะครับผมแนะนำว่า ใน skill พรสวรรค์เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญนะสำคัญถ้าคุณมีเพื่อนเล่นเยอะเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยครับด้วยเนื่องด้วย skill พรสวรรค์แต่คนที่มีผู้เล่นมีเพื่อนเล่นน้อยนะเป็นคนเพื่อนน้อยมีคนเล่นด้วยไม่เยอะเนี่ยผมก็จะบอกอย่างนี้แล้วกันว่าคุณไม่ต้องรู้สึกว่าเสียดายไปนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว skill พรสวรรค์พวกเนี้ยมันจะถูกถ่ายทอดออกมาอยู่ที่พวกโต๊ะ craft ซะส่วนใหญ่เนาะที่จะแบบมีผลกับเกมมากๆเนี่ยซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะไปรับซื้อไปหา คนที่แบบขายพวกโต๊ะพวกนี้ได้ครับผมแบบ perfect full buff มาเลยนะมันไม่เสียโอกาสขนาดนั้นเนาะแล้วก็ไอ้เหี้ยสัญลักษณ์ตรงเนี้ยคุณผู้ชมนะอย่าโดนหลอกนะไอ้เหี้ยที่มันบอกว่าแต่คุณมี skill ใน type ชื่อแบบนี้เยอะๆมันจะ unlock ไอ้เหี้ยอะไร specialize อะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้บวกอะไรนะเว้ยคุณผู้ชมมันไม่บวกอะไรเลยมันเป็นแค่รูปภาพคุณผู้ชมว่าเนี่ยนะคุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในเชิงนักประดิษฐ์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแม่งไม่มีประโยชน์สักตีนอะไรเลยอย่าไปโดนหลอกล่ะคุณผู้ชมผมลองมาแล้วโคตรกากมันมีแค่รูปภาพจริงๆและความแตกต่างของโต๊ะที่มี buff พรสวรรค์นะครับมันแบบ craft ของเร็วใช้ไฟน้อยหรือแบบเท่าได้ผลผลิต2เท่าอะไรเงี้ยคุณผู้ชมมันสำคัญมากแต่คุณผู้ชมก็ไม่ควรที่จะไปอัพซ้ำกับเพื่อนนะคุยกันดีๆถ้ามีกันเพื่อนกันเยอะเนี่ยก็คุยกันว่าใครมีอะไรแล้วก็ไม่ต้องไปอัพซ้ำเนาะแต่มันมีอยู่2อันมั้งคุณผู้ชมที่มันควรจะมีของตัวเองอาจจะซ้ำหรือไม่ซ้ำช่างแม่งเลยคือ อันที่บอกว่าเปลี่ยนซัลเฟอร์กับเงินน่ะให้กลายเป็น acid แล้วเปลี่ยน stardust ore กับน้ำมันให้กลายเป็น stardust sauce นะครับถ้าคุณเจอคุณหยิบมาเลยซ้ำช่างแม่งเอาเลยของดีแบบ S tier เลยผมพูดเลย ต่อมาเป็นการแลกสูตรปืนนะครับผมก็การแลกสูตรปืนง่ายๆก็ขั้นแรกก็ไปอัพ skill Wish Machine มาก่อนนะครับ ในโลจิสติกนะ จากนั้นก็เปิดสร้างใน Facility กับฟังก์ชัน Facility นะครับ แล้วก็สร้างตู้เกมขึ้นมาเนาะ ถ้าคุณผู้ชมกดตัว F อ่ะมันจะเป็นการสุ่มกาชา ผมแนะนำว่าไม่ควรสุ่มนะ ตอนเริ่มเกมเนี่ยไม่ควรสุ่มเลย มันใช้แต้ม 10,000 ล้างตู้นะ ซึ่งเราสามารถแลกปืนที่เราอยากจะลองเล่นได้ในราคาแค่ 8,000 เนาะ เพราะฉะนั้นไปแลกปืนมาก่อนเนาะ แล้วเรื่องสุ่มตรงเนี้ยไว้เป็นเรื่องของ late game ค่อยว่ากันนะครับ แต่ถ้ากดตัว G ครับ จะเป็นการเปิดหน้าร้านในการแลกซื้อสูตรปืนเนาะ ซึ่งถ้าพูดถึงการแลกปืนก็ต้องถามว่าแต้มม่วงหาจากไหนใช่ไหมแต้มม่วงก็จะมีหลายช่องทางในการได้ครับผม อันแรกเลยก็คือการกันบ้านนะ เป็น mini event รายสัปดาห์นะครับผม คุณต้องหาก้อนกลมๆที่ drop จาก World Event เนี่ยครับ หรือการสำรวจเนี่ย เอามาใส่เครื่องเนาะ แล้วก็กด start wave ใช้ได้แค่ 40 เม็ดนะครับ อย่าใส่เกิน จะใส่เกินก็ได้แหละ แต่มันก็นับแค่ 40 เม็ดอยู่ดีซึ่งคุณผู้ชมก็จะได้เยอะน้อยตามระดับของเลเวลของไอหินม่วงที่เราใส่เข้าไปนะ ก็เอาเท่าที่ไหวนะ แรกๆก็ เวล1เวล2ก็พอละเวล3มันก็อาจจะตึงเกินไป แต่ถ้าคุณผู้ชม veteran แล้วก็สบายๆก็ใส่เวล3ไปเลยหรือไม่ก็เรียกคนมาช่วยก็ได้ครับ มันได้รับ ด้วยกันทุกคนนะ ขอแค่อยู่ในระยะเนี้ย แต่ก็ได้สัปดาห์ละครั้ง เพราะฉะนั้นก็อย่าพลาดล่ะ อันนี้สำคัญมากเพราะมันได้เยอะจริง และในส่วนถัดไปก็จะมีจาก World Boss นะครับ ได้ 800 ถ้าคุณเล่นในมาดิบุสเนาะ แล้วก็ quest season goal ที่จะได้อยู่บ้างไม่บ้างหรอกไอ้เหี้ยแม่งโคตรเยอะเลยสัตว์แต่ว่า quest มันก็ต้องทำเยอะด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็Battle Pass คุณผู้ชม Battle Pass นี่จะได้ประมาณ 5,000 นะถ้าคุณเก็บเวลจนถึงเวล 50 นะ ซึ่งได้เยอะมากๆ ถัดมาก็จะเป็นในอีเวนต์เนี่ยครับ คือสามารถเข้าไปกดไลค์ YouTube TikTok Facebook อะไรของเขาเนี่ยก็จะได้แคมเปญละ 180 นะ คือคุณไม่ต้องกดยิงก็ได้ กดเข้าไปแล้วก็ปิด กดเข้าไปแล้วก็ปิดได้หมด ยืนยันอีเมลแล้วก็ลิงก์ Discord นะครับผมก็จะได้อยู่บ้างนะส่วนอันนี้ World Event นะ ไม่ใช่ World Event World Boss ก็จะปลดตาม phase นะ ระดับแรกก็จะได้ 800 ระดับต่อไปก็ได้1,100นอกจากนั้นก็จะสามารถที่จะ ใน phase สุดท้ายนะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะใช้ค่าเงินในเกมเนี่ย แลกกล่องเปิด 500 ได้ แล้วก็มีให้แลกจากรางวัล quest เนี่ยจากการทำ quest นะสามารถเอามาแลกที่ตะลุงได้ตะลุงนี้ก็จะแยกเงาพันล่างอยู่ทุกเมืองเนาะส่วนอย่างสุดท้ายนะครับ 20.5 อย่าแลกปืนเหี้ยนี้เด็ดขาดเลยนะครับ ถ้าคุณเล่นใน PVE นะ ปืนเหี้ยเนี่ยถูกสร้างมาให้ PVP only เลยครับ มันประโยชน์ของมันคือการทำลายบ้านเท่านั้นเลย คือกระสุนมันแพงเกินกว่าที่คุณจะไปเล่นได้อะเชื่อผม ข้ามไปเลย กากสัตว์ แต่ได้ PVP ก็อีกเรื่องหนึ่งนะแล้วก็สำหรับวันนี้ผมคิดว่ามันก็เยอะมากพอแล้วนะ 20 ข้อเนี่ย แต่จริงๆแล้วที่ผม list มาได้เนี่ย ผม list มาได้ประมาณ 60 กว่าข้อนะ ซึ่งผมต้องแยก part ทำเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสคริปต์สำหรับมือใหม่ ซึ่งผมคิดว่าจะทำมือใหม่สัก 2 คลิปเนาะ แบ่งเป็น 2 คลิป แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นของผู้เล่น ที่แบบเล่นมาแล้วระดับหนึ่ง อีกประมาณ 2 คลิปนะ ผมคิดว่า หรืออาจจะมากกว่านั้นขึ้นอยู่กับว่า คุณผู้ชมเนี่ย ช่วยเสนอไอเดียหรือแบบนำ ชี้จุดชี้ข้อที่แบบผมอาจจะพลาดไปมาได้ด้วยเยอะด้วยหรือเปล่าที่แบบให้ผมแบบอยากจะเพิ่มเข้าไปในคลิปของผมอะไรอย่างเงี้ย เป็นไอเดียคุณผู้ชมนะผมให้เครดิตคุณเต็มร้อยเลยเชื่อผม ผมให้ตอนเริ่มเลย คนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพราะว่าไอ้เหี้ย YouTube แม่งเอากูหนักเลยไอ้สัตว์คือกด sub แต่ไม่กดกระดิ่งคือไม่เห็นคลิปกูเลยว่างั้นไอ้เหี้ย ก็ฝากด้วยครับคุณผู้ชมถ้าชอบคลิปผมอยากสนับสนุนผมกดกระดิ่งมาพูดคุยกันในช่องแชทบ่อยๆกดไลค์ให้ผมได้ก็จะแจ่มมากเอาจริงๆนะผมสารภาพเลยแม่งผมแม่งโคตรเหงาเลยว่ะเหี้ยทำคลิปแล้วไม่มีใครคุยด้วยเลยเหี้ยอย่างเซ็งอ่ะคุณผู้ชม ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับจุ๊บมั่ว